เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การประกวดรางวัลสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้า นายศราวุธ สิทธิชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหมงราชพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง ขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านวิชาการยอดเยี่ยม กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีภาวะผู้นำ รู้จักการทำงานเป็นทีม และมีจิตอาสา
คุณสมบัติเบื้องต้น ข้าพเจ้าบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโหมงราษฎร์พัฒนา วุฒิการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นอกจากการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาพื้นฐาน และปฏิบัติหน้าที่พิเศษอื่นๆแล้ว สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของข้าพเจ้าก็คือ การได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพราะถือเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก การครองตน ครองคน ครองงาน ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักจรรยาบรรณของครู โดยให้ความรักความเมตตา และเอาใจใส่ต่อลูกศิษย์อย่างเท่าเทียมกัน มีความจริงใจต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือผู้ร่วมงาน เพื่อนครู และชุมชนในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ข้าพเจ้า จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการและกิจการของลูกเสือไทย รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอดจนส่งเสริมให้รู้จักการเสียสละ จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดคิดเป็นร้อยละร้อย และปฏิบัติกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ไม่น้อยกว่าภาคเรียนละสองครั้ง การได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอนจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลลูกเสือคุณภาพจากชมรมลูกเสือวชิระธีรภพ การได้รับเชิญเป็นวิทยากร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวิทยากรอบรมบุคลากรทางลูกเสือหลักสูตรผู้นำ วิทยากรอบรมลูกเสือต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยากรค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยากรอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษา วิทยากรฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรองขั้นความรู้ทั่วไปและขั้นความรู้เบื้องต้น วิทยากรฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้ทั่วไปและขั้นความรู้เบื้องต้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจกรรมประจำวัน โดยเริ่มตั้งแต่นักเรียนมาถึงโรงเรียน ได้ฝึกการทำความเคารพโดยการไหว้ทักทายกัน กิจกรรมการทำความสะอาดบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ การปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน ระเบียบของโรงเรียน และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ และประเพณีของท้องถิ่นทุกครั้งที่มีโอกาส ปลูกฝังให้นักเรียนภูมิใจในกิจกรรมที่ทำด้วยความเต็มใจ ยกย่องชมเชย นักเรียนผู้เสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ปลูกฝังให้นักเรียนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน จากการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีผลการประเมินผ่านตามเกณฑ์ครบทั้งแปดข้อ คิดเป็นร้อยละร้อย การได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลูกเสือเนตรนารีได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ชั้นที่สามจำนวนสิบคน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกเสือเนตรนารีได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ชั้นที่สามจำนวนยี่สิบคน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมผูกเงื่อนเดินทรงตัวและโยนบอลได้รับรางวัลเหรียญเงิน การเผยแพร่ผลงานด้วยโรงเรียนบ้านหมงราชพัฒนาได้เห็นถึงความสำคัญของกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะชีวิต ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ลูกเสือเนตรนารีได้แสดงทักษะที่มี และได้ฝึกฝนทักษะด้านอื่นๆ ซึ่งลูกเสือเนตรนารีจะได้มีโอกาสได้แสดงออก แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ การได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า เหรียญทองชนะเลิศ การจัดการค่ายพักแรม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าตระหนักถึงการยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา โดยยึดถือปฏิบัติตามหลักศีลธรรมอันดีงามของศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยกย่องชมเชย และมีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียน ข้าพเจ้ายึดหลักการดำรงชีวิต ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การพัฒนาตนเอง ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้สมัครเพื่อเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งหมดนี้คือการนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้โอกาสในการนำเสนอผลงาน ขอบคุณครับ